สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Junqko อีกแล้วนะฮะก็ในคลิปนี้ครับแน่นอนลุยหอใต้ดินเหมือนเดิมนะครับผมอ่าตอนนี้มีแจ้งเตือนขึ้นมานิดหน่อย นะ เราไปเปิดการ์ดหน่อย ก่อนจะไปลุยนะครับผม อือหือลาอูไปโอเค หอคอยใต้ดินนะ เดินทางมาถึงชั้นสิบสองแล้วครับอันนี้คือยังไม่พลาดเลยนะครับแล้วก็เก็บดาวยังครบอยู่ทุกชั้นนะครับ ก็ชั้นนี้เนี่ยจะเป็นสิบรูบี้นะครับแล้วก็ เข้าไปดู นี่ครับผมก็จากเมื่อวานนะที่ศัตรูเนี่ยจะเป็นของทาง map แปดนะตอนนี้เนี่ยเลื่อนขั้นมาเป็น map เก้านะฮะเริ่มด้วยชิงเต่านะครับผมชิงเต่าเนี่ยก็มีสตง stun อ่ามีเผานะ หลิงหลิงก็ มีลด พลังโจมตีเวทเหรอ ไม่ใช่ เออลดทางกายทางเวทนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมแล้วก็มีแบบเวลาฆ่าก็จะได้การสถานะ หูชงเนี่ยมี stun มีการ cooldown นะครับผม อืมต่างๆแล้วก็มีไฟหลงที่มี undead เฟิงเยี่ยนอมตะสาม turn นั่นเองนะฮะ แล้วก็เงื่อนไขเนี่ย ข้อแรกจะเป็นชนะการต่อสู้นะครับผม ข้อถัดมาเนี่ยจะเป็น ต้องสู้หนึ่งนาทีขึ้นไปนะ แล้วก็ข้อสุดท้ายเนี่ยคือต้องล่อสามตัวขึ้นไป passive skill ของผมนะจะเป็นแบบนี้ฮะ โอเค ส่วน ข้อมูลตัวละครที่ผมใช้นะครับผมผมใช้เป็นลินเลยตัว damage หลักนะอืม ถัดมาคารอนเนี่ยเอามากัน stun จากหูชงกับชิงเต่านั่นเองนะฮะ อันนี้ผมใส่มา เฉยๆแหละเอาไปเอาไปลองสู้กับไปหลงนะครับผมแล้วก็ อ่า อูชงเนี่ยเหมือนจะมี skill สี่เป้าด้วยนะฮะก็มากันได้นะ ฮิปโป้นี่แบบของกากมากนะฮะก็มาเร่ง turn อย่างเดียวเลยนะฮะ ยูริเนี่ยเอามาลดเกาะนะครับแล้วก็เร่ง turn ต่างๆ skill เวกที่เพิ่ม cooldown เนี่ยใช้ไม่ได้เนื่องจากเขามีอูชงนะ อืมใครจะใส่เป็นเอสเป็นอะไรก็แทนก็ได้ผมเอามา boost damage ตัวหนึ่งอะฮะ โอเคลุยเลยนะกันสามแจนะ อืม เร่ง turn ไปเลยดีกว่า จะโดนไหมจะโดนเฟิงเยี่ยนไหม โอ้สบายมากครับติดสถานะกันแบบแหลกลานนะ อืมชิวๆนะครับผมชิวๆชั้นนี้ ลินซัดไปเลยฮะ เรียบร้อยฮะหมดทีม สับคารอนเนาะโอเคไม่โดนคารอนก็สบายใจ หก skill ครับ ลาก่อนครับไปหลง เรียบร้อยนะ เร่ง turn กันหน่อย อ่ะเกินหนึ่งนาทีละ เล่นไปเลยครับผมว่ามันเกินอยู่แล้วแหละ เสียเวลาตรงนี้อีกนะครับ โอเคโจมตีไปเลยฮะ เมื่อกี้มัวแต่อ่านแต่กิวยูริ โอเคจบไปหนึ่งนาทีสี่สามวินะ หลายๆคนอาจจะทำได้ไวกว่านี้อีกนะครับ อันนี้ผมเอาตัวมาแบบมั่วๆนะ ผ่านไปเลยครับสิบปีโอเค ถัดมาถัดมานะฮะ ชั้นสิบสามนะ อืมชั้นสิบสามเนี่ยเริ่ม มีสองเวฟแล้วนะครับผมแล้วก็มีหงอคงเข้ามาด้วยนะฮะตายแยกร่างได้นะแล้วก็มีลี อืม skill ไม่ได้แปลกอะไรมากครับมีฮงมีฮาวมีเบลล่า ต่างๆนะ แล้วก็ เราสามารถเอาตัวลงได้แค่สามตัวเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ต้องจบภายในสี่นาทีด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเล่นกันยังไงนะครับผมสำหรับวันนี้ชั้นสิบสองก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วครับผมใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ได้เลยครับผมตอบให้แน่นอน นะเออแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
There is no losing on my path.